เฮ้ย บีนะเข้าบีนะเข้าบี ตายตายตายหนึ่งแตกหนึ่งแล้วเฮ้ยโถ่กำลังเล่นมัน
นี่คือไทป์เกมเมอร์หัวร้อน
แม่งต้องโทรหาหน่อยละไม่ไหวจริงว่ะ
ส่วนไอ้นี่ชื่อทอย เป็นพนักงานแอดมิน
เบอร์ลูกค้านี่หว่า จะมีปัญหาอะไรวะเนี่ย
ไม่รับสักทีวะ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับคุณลูกค้า
ไม่ใช่พนักงานเดว่าปะเนี่ย
ใช่ครับมีอะไรเราช่วยไหมครับ
รู้ว่าผมเพิ่งซื้อจอจากคุณมาเมื่อไม่นานมานี้แล้วมีปัญหาเนี่ยผมกำลังแข่งเกมอยู่แล้วมันดับต้องทำไงเนี่ยฮะ
ใจเย็นก่อนนะครับคุณลูกค้า
เพราะผมเย็นไม่ได้แล้วครับผมแข่งเกมมาได้ตังค์เนี่ยแล้วจอคุณมันดับตอนผมแข่งคุณเอาตังค์คุณมาจ่ายปะล่ะ
ลูกค้าสะดวกนำจอเข้ามาไหมครับ
อะไรเนี่ยนี่ผมต้องไปหาคุณเหรอจอผมดับยังไม่พอผมต้องเดินทางจากที่นี่ไปหาคุณอีกคุณจ่ายค่ารถให้ผมปะล่ะ
เดี๋ยวผมส่งที่อยู่ให้นะครับ
ได้เลยส่งมาเลยเดี๋ยวเจอกันนะเย็นนี้
ครับสวัสดีครับ
ถึงแล้วเหรอเนี่ยที่นี่นะ โทรหาก่อน
ลูกค้ามาถึงแล้วแน่เลย ฮัลโหลครับคุณลูกค้า
ฮัลโหลครับผมถึงแล้ว
ถึงแล้วใช่ไหมครับโอเคครับโอเคครับ
โอเคโอเค
นี่ใช่คุณลูกค้าที่โทรเข้ามาหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผมนี่คุณใช่พนักงานที่ผมคุยด้วยปะเนี่ย
อ๋อใช่ครับ
คุณรู้ไหมว่าจอมันมีปัญหาเนี่ยผมแข่งเกมอยู่แล้วมันดับมันเสียหายมากเลยนะเพราะผมอยากได้เงินรางวัล
ลูกค้าใจเย็นก่อนนะครับคือ
เย็นไม่ได้แล้วครับไม่ได้ครับผมต้องเอาไปเช็คเดี๋ยวนี้เลยเอาไปเช็คเลยครับไม่ได้ครับผม
งั้น งั้น งั้นได้ครับเดี๋ยวลูกค้าเชิญตามผมมาเข้ามาในห้องก่อนนะครับ
ได้
แล้วก็เชิญนั่งรอผมก่อน
โอเครีบๆเลยรีบเอาเข้าไปเดี๋ยวนี้ผมรอไม่ไหวแล้ว
ครับผม ครับ เดี๋ยวคุณลูกค้าเชิญนั่งก่อนนะครับ
เร็วๆเลย
เดี๋ยวผมเช็คให้ครับว่าจอตัวนี้เป็นอะไร
คุณรีบๆเลย
ได้เลยครับรอสักครู่นะครับ
ผมรอไม่ไหวแล้ว คุณทำเร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ย
สักครู่นะครับสักครู่นะครับ
โอ้ย
เรียบร้อยฮะ อ้าวคุณลูกค้า จอแตกครับ
แตกได้ไงครับเนี่ย
ตอนลูกค้าเล่นอยู่ จอเป็นปกติไหมครับ
A few moments later.
เฮ้ยผมไม่ได้ทำจอแตกนะ นี่คุณทำจอผมแตกหรือเปล่าตอนผมให้จอคุณอะ
ลูกค้าใจเย็นก่อนนะครับ ลูกค้าได้ลงทะเบียนทางเดว่าแคร์ไว้หรือเปล่าครับ
ได้ลงครับผม
งั้นสบายมากเลยครับ ของทางเรานะครับ เคลมให้ทุกกรณีครับ ไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลย แต่ว่าต้องตามเงื่อนไขของทางบริษัทนะครับ
อย่างนี้ผมก็ได้เป็นจอตัวใหม่ไปเลยสิ
ใช่ครับผม
โหประกันเดว่าแคมก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยอย่างนี้ผมต้องขออภัยนะครับที่รุนแรงกับคุณพูดจาไม่ดีไป
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ต้องขอโทษจริงๆครับผม
ครับผม
งั้นเดี๋ยวผมฝากไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมเอา
ได้เลยครับผม
โอเคครับ
กลับบ้านดีนะครับ สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ